แม้อายุเกือบจะมีเลขหกนำหน้าแล้ว แต่เธอก็ยังดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี ด้วยหน้าตาที่สวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แถมหุ่นยังดี มีผิวพรรณที่อ่อนกว่าวัย ออร่ายังจับ มันก็ยิ่งทำให้หัวใจของหนุ่มน้อยทั้งหลายที่หลงใหลในเสน่ห์ของสาวรุ่นใหญ่ ต้องพองโตอยู่เสมอ ยามเธอคลอดผลงานอันสุดสยิวกิ้วออกมาจริงไหมล่ะ เธอคนนี้มีชื่อว่า Enjo Hitomi หรือในอีกหนึ่งชื่อในวงการก็คือ อารากาคิ ซาโตโกะ และโนริโกะ เธอเกิดวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ราศีประจำตัวคือราศีเมษ เป็นดารา เอ วี รุ่นใหญ่ที่มีรูปร่างสัดส่วนสะบึมโจ๊กพึมๆมากเลยทีเดียวนะครับ ขนาดนี้ว่านี่เป็นวัยรุ่นคุณแม่แล้วนะเออ ด้วยผลงานกว่า สองร้อยสามสิบสอง เรื่อง และไม่มีแววว่าเธอจะแขวนเต้าง่ายๆเลยสำหรับ Enjo Hitomi ก็ถือว่าเธอเป็นดารา เอ วี สไตล์สาวใหญ่ที่ครองใจกระทาชายมานานกว่า สิบหก ปีแล้วนะครับ นับตั้งแต่ที่เธอเดบิวต์ผลงานครั้งแรกในปี สองพันแปด ด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซน รูปร่างเพียวๆ หน้าอกระดับคับดี นี่ก็ไม่ใช่เล่นๆ ด้วยสัดส่วน แปดสิบหก หกสิบสาม เก้าสิบ หุ่นโจ๊กไม่เบาจริงๆ ปัจจุบันเจ๊แกเนี่ยก็อายุ ห้าสิบหก ปีแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในวงการเช่นเดิม โดยอยู่ในสังกัดค่ายหนังเวเนส เธอแจ้งเกิดในฐานะนักแสดงหนังผู้ใหญ่หรือ Adult Video เมื่อปี สองพันแปด ซึ่งในในเวลานั้นเธอมีอายุแค่ สี่สิบ ปีด้วยกัน และด้วยการเดบิวต์ในวัย สี่สิบ บวก กำลังแจ๋ว เลยทำให้เธอได้แสดงหนัง เอ วี ในสไตล์เซ็กแบบต่างวัยซะเป็นหลักๆ โดยผลงานล่าสุดของเธอก็เพิ่งจะวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี่เอง ชีวิตปกติของฮิโตมิซังนั้นไม่ค่อยมีคนนอกรู้มากเท่าไหร่หรอกครับ แต่ปกติถ้าไม่ได้เข้ามาถ่ายหนัง อาเจแม่คุณนายนางนี้ก็มีงานอดิเรกให้ทำเช่นกัน เธอเป็นสาวนักดื่มตัวยงเลยทีเดียว แถมยังมีทักษะการนวดชั้นเซียนติดตัวอยู่ด้วยอีก และจากการที่เธอเคยบรรยายเอาไว้ในเว็บบล็อกส่วนตัว ซึ่งปัจจุบันเว็บบล็อกของเธอเนี่ยก็ปิดการใช้งานไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ หรือเมื่อ สิบ ปีก่อนนะครับ นั่นก็คือว่าเธอเป็นคนที่แพ้ละอองเกสรดอกไม้อย่างหนักเลยทีเดียว ทำให้เวลาไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆที่เป็นทุ่งดอกไม้ เธอจะต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาเลยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Enjo Hitomi ดารา เอ วี รุ่นใหญ่ที่กำลังเข้าสู่วัยแซยิดแล้ว แต่เธอก็ยังคงมีผลงานเรื่อยๆ ถ้าชอบสาวใหญ่สไตล์นี้ก็ไปลองหาชมกันนะครับ